สวัสดีค่ะเพื่อนๆทาง Facebook และก็กัลยาณมิตรท่านเศรษฐีทุกๆท่านนะคะ จะมีความฝันมาเล่าให้ฟังฝันตอนนี้เลยนะคะเพิ่งฝันนี้ฝันนอนแล้วก็ฝันวันนี้ตรงกับวันพระวันที่ 23 ธันวา 67 ตรงกับวันพระ 8 ค่ำฝันอย่างนี้ค่ะ ฝันว่ามีผู้หญิงกับผู้ชายสองคน แต่ไม่ได้อายุมากนะทำเรือให้เรือแบบเรือสมัยโบราณ แล้วก็มีเรืออยู่ตรงนั้นนะมีเขากำลังประมาณว่าทำอะไรไม่รู้เหมือนมีทรายอยู่เต็มหมดเลย แล้วก็ฝันนะคะอันนี้ทุกคนฝันแบบนี้นะคะ แล้วก็บ้านเลขที่ก็คือ 9754 6754 ฝันเห็นเรือถ้าฝันเห็นเรือเป็น 58 53 15 16 19 และก็ 56 59 54 ถ้าฝันเห็นเรือนะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ 53 52 แต่ว่า 53 52 นี่คือฝันเห็นเรือ แล้วก็มีผู้ชายสองคน ฝันเห็นเรือ 53 52 58 แล้วทีนี้น่ะ ฝันเห็นเรือยังไม่พอนะคะ ฝันเห็นว่ากำลังทำเหมือนในเรือนั้นนะมีแต่หีบสมบัติ ในเรือมีหีบสมบัตินะทุกคน แล้วทีนี้นะในเรือมีหีบสมบัติ แล้วก็กำลังมีผู้ชายสองคนเดินมาบอกว่าที่ปู่ทวดนะมีน้ำแต่ที่ของท่านนะมันไม่ได้เป็นอ่างน้ำเดี๋ยวได้โชคแล้วอย่าลืม ได้โชคแล้วอย่าลืมนะคะ พูดอย่างนี้ อย่าลืมทำอ่างน้ำให้ด้วยทำอ่างน้ำให้ด้วยว่าอย่างนี้นะคะ ทุกคนอ่างน้ำอะไรแม่ก็เลยบอกว่าอ่างน้ำอะไรคะว่าอย่างนี้ อ่างน้ำเหมือนทวดโสมไง เหมือนทวดปู่โสม ถ้าเป็นทวดปู่โสมก็จะแบบว่าบ้านของแม่ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ทุกคน ก็คือความฝันนะคะ ฝันกลางวันฝันจริง ๆนะคะ ฝันแบบ แล้วก็เป็นอ่างน้ำของท่านนะไม่มีอ่างน้ำท่านพูดแบบนี้ อย่างอื่นนะอย่าเพิ่งสร้าง ให้สร้างอ่างน้ำให้ก่อน มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือทวดโสมน่ะจะมีอ่างน้ำแบบนี้ จะมีอ่างน้ำอยู่อย่างนี้ แล้วก็ทวดโสมก็ทวดปู่ใหญ่ดำโสม ก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นอ่างน้ำแบบนี้บ่อน้ำแบบนี้ แต่ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมานะมันจะเป็นน้ำอยู่แบบนี้ เพราะว่าเราสร้างก่อนหน้านี้ใช่ไหม และฝันว่าตรงนี้น่ะ มันจะเป็นแท่นประมาณนี้แหละ แท่นประมาณนี้ค่ะทุกคน แท่นประมาณนี้ แล้วก็มีน้ำอยู่ตรงนี้ น้ำอยู่ อยู่เหมือนกับเหมือนแบบนั้นเลยทั้งสองฝั่งเลย อันนี้นะคะ ถ้าแม่ฝันเคยฝันเห็นปู่ศรีสุโธองค์นี้นะคะ ท่านบอกว่าอายุของท่าน 9,500 พรรษา 9,500 ปี 6,500 ปี ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ย่าศรีปทุมมา 8,500 ปี หรือ 3,500 ปี อันนี้คือฝันนะคะ ท่านใดที่อยู่ใน Facebook อยู่ใน Facebook เป็นกัลยาณมิตรวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบลาวพัฒนาฮานอยก็เอาไปได้เนาะ ความฝันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ฝันว่าเหมือนเป็นน้ำนะคะ แล้วก็มีผู้หญิงกับผู้ชายสองคนกำลังทำเรือ ถ้าฝันเห็นเรือจะเป็น 58 53 56 59 52 แล้วก็ 51 54 จะเป็นแบบนั้น ถ้าฝันเห็นเกี่ยวกับเรือนะคะ ท่านใดที่ผ่านมาเห็นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์และกดติดตามเอาไว้นะคะ อันนี้ย้ำว่าเป็นความฝัน ฝันแบบฝันแล้วก็ลุกมาพูดเลย บอกมากล่าวเลยนะคะ แต่บ้านเลขที่ 9754 6754 ค่ะ ท่านใดชื่นชอบก็ขอให้โชคดีในวันนี้ ที่นี่คือวังเนรมิตนาคาเศรษฐีบารมีทวดปู่ย่าสัทธาธรรม ฝันว่าปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมามาฝันให้สร้างอ่างน้ำ เพราะว่าเขาไม่มีอ่างน้ำอย่างนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นะ เห็นพ่อเพชรบอกนะว่าเดี๋ยวจะได้ทำ เดี๋ยวจะได้ทำ ลูกหลานท่านจะมาทำให้ ว่าอย่างนั้น แต่ก็รอดูนะคะ อันนี้คือความฝันนะคะ ฝันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยเป็นเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี คำว่าอดอยาก คำว่ายากจน คำว่าขัดสนไม่มี วันนี้วันพระ แม่ถือศีล 5 วัน ศีลทิพย์สัจจนคราชให้กับลูกหลานพญานาคที่สำเร็จทางธุรกิจรอบที่แล้ว ถือศีลให้ลูกหลานพญานาคที่สำเร็จทางธุรกิจ 15 วัน รอบนี้ 5 วันนะคะ 2050 ขอให้ทุกท่านโชคดี รับโชคค่ะ